มาก่อน
เนเน่
เน่ๆมา คนเราต้องเคยทำเรื่องแบบต้องใช้คำว่าตอนนั้นเราเรียกตัวเองว่าเสลอได้นะ แบบ
เดินเดินดา
ทำไปได้ไง ทุกคนต้องเคยทำ อย่าได้อาย
สวย
มันตลกหรือเปล่า
ลองเล่าก่อน
คือโนตอนอยู่โรงเรียนประมาณตอนม.2 ม.3 อะค่ะจะนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนเองรถเมล์ปอ177ก็
มีรายละเอียด
ไปทุกเช้าแล้วก็กลับบ้านเองทุกเช้าอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้เป็นปอที่คนมันค่อนข้างเยอะมากจะแออัดมากยืนก็ต้องแบบยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบียดมากแล้วหนูจะเป็นสายแบบท้ายๆแล้วเลยแบบต้องยืนตลอด ก็ <laughs> ขึ้นไปปุ๊บแล้วคนมันเบียดปุ๊บหนูก็ยืนก็ยืนก่ออยู่ใช่แล้วทีนี้รู้สึกแบบ มันเหมือนมีอะไรมาโดนก้นหนูอ่ะ <laughs> คือแบบหนูก็แบบคิดไปแล้วว่าแบบคือเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมากแบบนางเอก
ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
รักหวานแหววน่ารักน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบนางเอกมันจะแบบโดนแบบโดนมิจฉาชีพแบบมิจฉา โดนคุกคามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบคิดไปแล้วเอาแล้วไงมันเกิดแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ยังแบบยืน หนูก็แบบยืนต่อแล้วก็แบบอีกมือนึงก็ถือกระเป๋าแบบเขาเรียกอะไรกระเป๋าแบบ
กระเป๋านักเรียน
กระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่เป้มันจะแบบมันก็เลยเหลือแค่มือเดียวถือคือแบบรถมันจะแบบ ตลอดอย่างเงี้ยแล้วคือแบบพอช่วงจังหวะเบรกมันก็จะแบบทิ่ม
แท้
แบบโอ๊ยตายแล้วอะไรวะแล้วคือหนูก็ไม่กล้าหันไปคือแบบกลัวหันไปแล้วแบบจะเป็นลุงแก่ๆแล้วแบบอะไรอะไรกับหนูอยู่ หนูก็เลยแบบคือก็ต้องยืนเกร็งๆไปอย่างนั้นตลอดแล้วคือแบบ คือมันแบบก็กลัวคือมันกลัวมากแล้วคือเหมือนภาพที่เคยอ่านในการ์ตูนมันไปหมดแล้วคือแบบ คือแบบมันน่ากลัวมากเลยคือหนูก็ยืนเกร็งคือแบบคือหนูกลัวแบบกลัวเขาแบบ
จินตนาการ
อะไรกับ หนูอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วทีนี้หนูแบบพยายามแบบหลีกก็คือพยายามหลีกมันก็หลีกไม่ได้คือแบบคนมันก็เยอะมากมันก็แบบมันจะไปเบี่ยงมาทางนี้มันเหมือนมันก็ตามมาอีกอะหนูแบบ
ตามไปทุกที่
หนูก็แบบ คือหนูก็ยืนอย่างนั้นทีนี้ก็มีแบบ เหมือนคนมันก็เริ่มลงไปใช่หนูก็แบบ แล้วคนมันก็ลุกที่มันมีที่นั่งคือตอนแรกมันเต็มแล้วทีนี้เขาก็ลุกไปหนูก็เลยแบบไปนั่งใช่ไหมแล้วทีนี้พอหนูหันไปมันก็กลายเป็นแบบเหมือนแบบป้าเขาก็จะ ถือ กระเป๋าอยู่อะไรเงี้ยก็มีร่มอยู่
อันนี้เจ๋ง เรื่องนี้เจ๋งนะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบแล้วก็อ๋ออ๋อแล้วก็อ๋ออ๋อคงไม่มีอะไรหนูก็เลยนั่งไปโรงเรียนแล้วก็
ตลกอ่ะ
จบ
กลัวเดี๋ยวก่อนนะไอ้ประเภทที่บอกว่าโอ๊ยมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังแล้วไม่ตลกเนี่ยเศร้านะแต่เนี้ยไม่แน่ใจว่ามันตลกหรือเปล่าเล่าก่อนแต่ reaction นี่
มันไม่ตลก
ขำกันเป็นแถวนะ
มันน่าอายมันเราคิดอะไรก็ไม่รู้
อ่านการ์ตูนเยอะจินตนาการกว้างไกลโอเค อ่ะ จะใคร